สบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเชคือเก่าเด้อจ้า คลิปนี้สาวพิม ปากเชกะมีคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เห็นแล้วก็อู้น่าเอามานำเสนอน่าเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดคนให้ไปทั้งนั่งรถไฟและทั้งไปตลาดเนาะก็คือตลาดสุขุมวิทแล้วก็อ่าแม่กลองเนาะสถานที่แม่กลองแล้วก็อยู่จังหวัดสมุทรสงครามเด้อจ้าถ้าสาวพิมเว้าหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะก่อนอื่นก็ขอขอบใจขอบคุณเจ้าของคลิปก็คือบาโบโซลาเซลเนาะที่เป็นเจ้าของคลิปถ่ายมาเด้อจ้ะก็ผิดพลาดประการใดสาวพิมเองก็ขอโทษขออภัยเนาะสาวพิมเองเห็นคลิปแล้วก็อยากเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสุดยอดเนาะที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยวดึงดูดก็ว่าได้เนาะจ้ะคนแน่นเอียดเนาะสาวพิมเองอยู่ประเทศไทยแต่ก่อนก็บ่ได้มีโอกาสไปเล่นไปเที่ยวเนาะก็ได้เห็นคลิปแล้วก็อยากเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะนี่ก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ทั้งคนไทยเรานำเนาะที่มีไปเที่ยวไปจับจ่ายตลาดไปขี่รถไฟเนาะจ้ะก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะก็ขอบใจขอบคุณเจ้าของคลิปก็คือบาวโบโซลาเซลเนาะก็ไปรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเด้อจ้า
โอ้ที่นี่สถานีแม่กลอง โอ้โห Hello Thailand อ่าสุดยอดเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยโอ้โห ฟังนี่ก็ถือว่าตื่นเต้นขนาดเลยอ่าพี่น้องเลยส่วนตัวบาโบเองเราเห็นภาพนี่ก็ถือว่าประทับใจชื่นใจตื่นเต้นนะกับภาพที่แบบน่าชื่นใจแบบนี้เนาะโอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนรถไฟสุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ยสุดยอดประเทศไทย Hello Hello <laughs> ก็พอกันอีกแล้วโอ้โหเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะสิ่งที่ลืมบ่ได้นี่เลยโอ้โหครั้งแรกในชีวิตของบาวโบอีหลีที่ได้เห็นภาพแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะยูฮูบอกกันเลยว่าไทยแลนด์สุดยอด สุดยอด แบบเห็นภาพแบบนี้ปลื้มใจแทนคนไทยเลย นี่เลยครับทัวร์ต่างชาตินะฮะทัวร์ จีนฝรั่งนะฮะ โอ้โหแบบ ภาพแบบนี้ สุดประทับใจเลย แท็กซี่บอกจังไหนดีบาวโบเองอะไรเนาะถ้าเป็นเจ้าบ้านนะคนไทยเห็นภาพนี่ก็บอกกันเลยว่า สุดประทับใจนะสุดปลื้มใจนะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว บ้านของตัวเองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะ โอ้ โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะถนนที่มีรถวิ่งผ่าน เป็นภาพที่เห็นแล้วสุดประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองกะถือว่า ได้แต่ยิ้มเนาะเห็นภาพแบบนี้ นี่คือร่มพี่น้องไอ้ร่มเนี่ย ตอนนี้รถไฟผ่านไปแล้วเพิ่นก็จะกางเด้กางร่ม สิ่งที่บาวโบเห็นก็จะมี ของขายเนาะพี่น้องที่เป็น ของฝาก และก็ของกินเนาะ แต่สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากก็คือ รถไฟที่วิ่งผ่านหรือว่าแล่นผ่านตลาดแห่งนี้ เป็นสิ่งที่น่าหวาดเสียวและก็ตื่นเต้น นี่เลยพี่น้องเอ้ยอันสิ้นอีหลี นี่คือเส้นทางรถไฟนะตรงที่บาวโบย่างนี้ รถไฟจะแล่นผ่านตรงนี้ แต่เมื่อรถไฟแล่นผ่านมาแล้วเป็นการที่ เก็บนะเก็บรถ โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศในตลาดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนี่คือร่มนะร่ม ที่ เพิ่นบอกว่าตลาดล่มฮุบนะพี่น้องนะ คือนี่แหละ คือร่มที่กลางอยู่บนด้านบน เดี๋ยวรถไฟสิมาเนาะพี่น้องจักหน่อย นี่เริ่มเก็บแล้วรถไฟจะมา
โปรดทราบเหลือเวลาอีกสามนาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี
อ่ารถจะมาแล้วพี่น้อง
ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วนะครับโปรดทราบเหลือเวลาอีกสามนาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อ
รถไฟจะผ่านแล้วครับตอนนี้ เริ่มเก็บลมแล้ว อ่าเริ่มเก็บลมแล้วพี่น้องรถไฟจะผ่านแล้ว
ว่ารอมาสิบสองปี จะได้ลูกว่าตารอมาสิบสองปี
โอ้โหมาพี่น้องเอ้ยเลยฮะ แฟนเดือดตื่นเลยตอนนี้
พระเอกอ่ะขอไว้ตา
เดี๋ยวไปไกลๆมันจะเก็บลมเลยนะพี่น้องเอ้ยนะฟังนะ คือรถไฟจะแล่นผ่านแล้วตอนนี้ วินาทีที่ตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ยที่หวาดเสียว กำลังจะเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดตลาดเสี่ยงตายตอนนี้
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยนะครับโปรดทราบขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยนะครับ
อ่า นี่เลยพี่น้องเอ้ย ฟังนี่หน้ายาวไปเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเมื่อกี้นี่ มีแต่ลมเต็มเลยตอนนี้ก็ถือว่าแป้นเออตื่นแล้วตอนนี้ ว้าว นี่เลยรถมาแล้ว โอ้โหนี่คือความ ที่เป็นเสน่ห์และก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มัก
จ้าสำหรับคลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซก็สิขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้าก็ขอขอบใจขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามารับรับชมคลิปเนาะก็ขอขอบใจขอบคุณเจ้าของคลิป ก็คือบาโบโซดาเซเด้อสำหรับคลิปนี้สาวพิมพ์ก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีเด้อ